เรียนประธาน และคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรม พัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2563 ผมนายประภัสเกิดภาคี ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโลงม้า หมู่ที่ 9 ตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดอ่างทอง และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอป่าโมก ประกาศให้บ้านโลงม้าหมู่ที่ 9 ตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เป็นต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบโครงการ มีทั้งหมด 9 ท่าน ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวนเงิน 8,000 บาท ในการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่ที่ 9 และได้มีการจัดตั้งกฎข้อบังคับของหมู่บ้านขึ้นมาที่ทุกครัวเรือนต้องยึดถือและปฏิบัติร่วมกันคือ ถ้าครอบครัวใดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทางคณะกรรมการจะเข้าไปตรวจสอบและตักเตือน จะเปิดโอกาสให้ปรับปรุงตัวไม่เกิน 2 ครั้ง ถ้ามีครั้งที่ 3 อีก ทางคณะกรรมการจะเข้าไปตัดน้ำตัดไฟเป็นเวลา 1 เดือน และส่งตัวผู้เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป บ้านข้างเคียงให้ความช่วยเหลือก็จะถูกดำเนินการด้วยเหมือนกัน ถือว่าบ้านนั้นให้การสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด และเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2555 ได้รับธงหมู่บ้านเข้มแข็ง แก้ไขปัญหายาเสพติด และมาเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2563 ได้จัดทำพิธีรับมอบธงครัวเรือนปลอดยาเสพติดจำนวน 31 ครัวเรือน และรับธงสีขาว พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด การขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านโลงม้าหมู่ที่ 9 ผมและคณะกรรมการได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม To be number one หรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านเป็นประจำมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วให้คณะกรรมการจัดสรรหางบประมาณเพื่อจะมาสมทบในกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่ที่ 9 เราตลอดไป
องของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร
ขยะ อะไรครับ
ศูนย์รวมใจ
ขยะทั่วไปครับ
ปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ